ทีเอสจี ลุยวิจัยพัฒนาผลิตกัญชง-กัญชา เพื่อใช้ทางการแพทย์ ทีเอสจี จับมือศูนย์วิจัยยาเสพติด วิทยาศาสตร์สาธารณสุขจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สนับสนุนการวิจัย ยกระดับมาตรฐานการพัฒนาผลิตกัญชง สกัดกัญชง-กัญชา ระดับเมดิคอลเกรด ต่อยอดตลาดเวชภัณฑ์ยาเพื่อใช้ทางการแพทย์